The Media Gossip The Media Gossip วันนี้อยู่กับบิวค่ะ และวันนี้เราอยู่กับพี่
พี่โน้ตค่ะ
เป็นยังไงคะวันนี้จัดวันแรกของ The Media รุ่นที่ 6 อะไรแบบแซ่บไหมคะวันนี้
โอ้ยจริงๆต้องบอกว่าแซ่บตั้งแต่แบบผอหลักสูตรแล้วนะ เป็นภรรยา <laughs> เป็นภรรยาของเจ้าของหลักสูตร จริงๆ เราก็ทำเบื้องหลังทุกอย่างนี่แหละค่ะดูภาพรวมโดยรวมค่ะ
วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวคอร์สอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะคะ ก็มีกิจกรรม ice breaking ได้ทำความรู้จักพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่มาร่วมคอร์สกันด้วยอร่อยมาก
นี่ขนาดยังไม่ได้เริ่มนี่คือแบบว่าเอวนี่สั่นจอยเวอร์
โอ้ย
ดีค่ะ สนุกหัวเปียกเลย งงไหม
หัวเปียกแสดงว่ามันมากเลย
ไม่คิดว่าจะพูดคุยเข้ากันได้ง่ายเร็วขนาดนี้
ก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลาย ๆ วงการ บางคนก็รู้จักแล้วก็สนิทกันอยู่แล้ว ส่วนบางคนก็แบบเพิ่งมาเจอเลย วันนี้เป็นวันแรกที่เหมือนแบบว่าปฐมนิเทศแล้วก็ได้ร่วมกลุ่มกันร่วมงานการประชุมกัน
พี่เรียนมา3รุ่นนะรุ่น1รุ่น5รุ่น6แต่รุ่นนี้มีความแตกต่างสนุกมากๆ
แค่วันปฐมนิเทศคืออลังการมาก สนุกมากเลยอ่ะ คือแอบคิดเลยนะว่า วันต่อๆไปต้องสนุกมากมากขึ้นแน่ๆ
สนุกมีความสุขมากเลยรู้สึกกลับไปเป็น 14 ครั้ง การเปิดตัวแรกแล้วทุกคนสามารถ blend กันได้นี่ถือว่าเก่งมากนะครับ เป็นคลาสที่ดีมาก
อยู่ทีมอะไรคะ
อยู่ทีมชื่อว่า Sunset ครับ Sun ก็คือพระอาทิตย์ Sat ก็คือ Satellite นี่
อ้าว
Explorer
Reset ค่ะ
Reset ครับผม
ทีม Sunset ค่ะ
อันนี้อยู่ Science ครับ อยู่ Explorer ครับ
VSAT ค่ะ
อยู่ Sputnik ค่ะ
โอซูมิ
สปุกนิกครับ
อยากรู้ว่าวันนี้มาในธีมสีขาวพี่ไอซ์เปรียบตัวเองเป็นสีอะไรคะ
ปกติเนี่ยแต่บอกว่ามีเสื้อสีขาว 20 ตัวแล้วก็ใส่เหมือนเดิมทุกวันบังเอิญใส่ถูกวันนี้
น่าจะเป็นสีขาวเพราะว่าชอบสีขาวค่ะ
จริงๆตูมเป็นคนที่มีหลากหลายสีมาก แต่เนื่องจากว่าสีประจำกลุ่มของตูมปีนี้คือชมพูตูมเปลี่ยนเป็นชมพูครับเพราะว่าเราเป็นคนที่ชมพูหลาย ๆ ส่วน เช่นแบบอ่ะปากเราก็ชมพู หัวนมก็ชมพู ส่วน อันนั้นชมพูไม่ชมพู
สีชมพูไหมสีทำให้เราสดชื่น
สีขาวแล้วกันครับ ขาวบริสุทธิ์ครับ
เอาชมพูเลยค่ะ
สีแดง
สีแดงร้อนแรงเลย
สีฟ้า ฟ้าหม่นฟ้าสดใสเป็นคนที่หลายบุคลิก
สีขาวจ้าสีขาวเป็นคนจิตใจบริสุทธิ์ครับผม
ต้องสีขาวอยู่แล้วฮะ เราเป็นหนุ่มบริสุทธิ์
เป็นสีน้ำเงินค่ะเงินจะดูขรึมก็ได้สดใสก็ได้ แต่อย่างหนึ่งความน้ำเงินก็มีความมั่นคงข้างใน
สีเขียวสิครับ เป็นสีของ Sunset ครับ สีเขียวเหนียวซับ หลังจากเรียนรู้ความสามารถองค์ความรู้ของ The Media เรียบร้อย สีเขียวมันจะเหนียวซับ แค่ทำในงานที่รักทำในงานที่ชอบทำให้ถูกทางจากคอนเทนต์ของ The Media แล้วก็มันก็จะดึงดูดมาเอง
มีความคาดหวังอะไรกับงาน The Media ในครั้งนี้บ้างคะ
พี่เชื่อในเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความรู้ไม่มีที่สิ้นสุด เราก็ upskill ด้วยในสิ่งที่แบบมันต้องอัปเดตตลอดเวลาตรงตามชื่อเลย The Media Connection is power เนาะรู้จักเพื่อนเยอะขึ้น เพราะว่ารอบนี้รู้สึกว่าแบบโอ้โห Member เป็นร้อย
คาดหวังว่าแบบได้เจอเพื่อนๆพี่คนใหม่ๆได้เจอ connection ใหม่ๆที่ The Media สามารถทำให้เราได้เจอหลากหลายวงการได้ครับมันสามารถต่อยอดไปด้วยกันได้
เติมความรู้มาหา inspiration ได้มาฟังวิทยากรต้องได้เพื่อนที่ดีกลับไปแน่ๆ
ความอบอุ่นเป็นครอบครัวเดียวกันรู้สึกว่าแบบ
เป็นกันเอง
เป็นกันเองมากเลยค่ะ
เป็นมากกว่า connection มันคือความสัมพันธ์ที่เราสามารถต่อยอดและเติบโตไปด้วยกันครับ
มันได้โดยไม่ตั้งใจพอเราเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ยการทำธุรกิจอ่ะมันมาเองไง
แต่ส่วนตัวเนี่ยเพิ่งได้ออกจากกะลาดีกว่า เราทำธุรกิจมาอย่างเดียวเลยหลายปีแล้วเริ่มเรียนค้าต่างๆนะก็พี่เพื่อนๆเนี่ยแหละที่จะคอยช่วยกันช่วยเหลือธุรกิจกันอะไรเงี้ย
วันนี้อยากรู้ว่าชื่อเพื่อนที่จำได้แม่นมากที่สุดเลย2ชื่อค่ะ
พี่เบิ้มที่มาด้วยกันเลยอ่ะก็คือพี่ตายนี่แหละนะคะชวนกันมาเรียนค่ะ
เอาทั้งกลุ่มเลยได้ไหมฮะเพราะจำได้เยอะ
จำได้ทั้งกลุ่มเลยนะ5ชื่อก็ได้ค่ะ
พี่แจ้พี่เบิ้มพี่เก่งพี่กิฟ
คุณการลงทุนกัน เจมาตูม
ฟินกับคอป
คือพี่นะที่จำได้เพราะว่าเราเจอกันมาก่อน
นากับพี่แอมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแถมอีกคนนึงชื่อพี่ซันค่ะ
พี่เสถียรแล้วก็ครูไมค์มาเรียนด้วยกันรุ่นนี้
ขอ3คำให้กับ The Media ในวันนี้ค่ะ
มันสุดมาก
โอ้
สนุกมากครับ
ยอดเยี่ยมมาก สุดยอดมากว่ามีอะไรอยากบอกกับ The Media รุ่นที่ 6 ของเราในวันนี้ไหมคะ
ปล่อยจอยตามสบายครับ เรามาหาเพื่อนหาเครือข่าย connection นะครับ แล้วรวมถึงความรู้แล้วก็มิตรภาพดีๆครับ รออยู่ที่ตรงนี้ครับ The Media 6 ครับ
The Media Gossip The Media Gossip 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 The Media Gossip ค่ะ